สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ คลิปนี้นะคะ ชาวกันเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันว่าชาวกันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวกันเป็นพิเศษนะคะ เราจะได้ระมัดระวังตัวกันได้นะคะ จะได้ไม่เกิด เอ่อเขาเรียกอะไรนะไม่เกิดความผิดพลาดเนาะเป็นเหมือนแผนที่นำทางนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวกันสิบใบค่ะ ชาวกันสองอาทิตย์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นช่วงที่คุณมี ความคิด อยากทำอะไรใหม่ๆเนาะเป็นเป็นเหมือน มีความฝันมีความอยากทำนั่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยาก เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากปรับลุคตัวเอง อยาก ปรับงานใหม่อยากอะไรเงี้ยค่ะ เป็นไปได้หมดเลยเนาะ นะคะ ชาวกันสองอาทิตย์นี้ถือว่าอยู่ในไพ่ค่อนข้างโอเคนะคะ ไพ่ค่อนข้างดี เอ่อเอาในเรื่องของงานก่อนนะคะ ชาวกันเนี่ยจะเป็นจังหวะที่สองอาทิตย์นี้คุณจะทำงานค่อนข้าง ลุยเยอะนะคะ ต้องทำอะไรที่ ทำเร็ว ลุยงาน แล้วก็ทำทุกอย่าง เอ่อเหมือนกับต้องสู้อะค่ะ สู้แล้วก็ลุยออกไปทำออกไป คือไม่ไม่ได้นั่งชิวๆนะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องต้องลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาลุยนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยนะ ถามว่าเหนื่อยแล้วท้อไหม ไม่ท้อค่ะ คุณเหนื่อยแล้วคุณก็สู้ คืออาจจะมีพักบ้าง อาจจะมีล้าบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังต้องสู้ต้องทำไปนะคะ เพราะว่างานที่คุณทำเนี่ยมันอยู่ใน ภาวะที่มันมั่นคงนะ ภาวะที่คุณเป็นเหมือนกับเป็นหัวหน้านะคะ เป็นคนที่จะต้อง ลุกขึ้นมาทำอ่ะ ถ้าคือคุณไม่ลุกขึ้นมา ไม่นำ ไม่ ไม่ ไม่บอกให้คนอื่นทำเนี่ย มันก็จะไม่สำเร็จนะคะ มันจะเป็นลักษณะนั้น คือ คือคุณจะต้องเป็นอยู่ในภาวะที่ต้องเป็นเหมือนผู้นำนะคะ นำทีม นำทัพ นำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างมันประสบความสำเร็จ ถามว่าประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เมื่อคุณทำงานเหนื่อยหนักมากแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะภูมิใจก็คือเหมือน เหมือนคุณก็ได้ขึ้นมายืนหนึ่งอ่ะ ขึ้นมาเป็นโนหนึ่งขึ้นมานะคะว่า เออ ฉันทำได้ ฉันก็สามารถที่จะผ่านตรงนั้นมาได้อย่างเงี้ยนะคะ มี มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในช่วงสองอาทิตย์นี้นะ คุณอาจจะต้องพูดคุยเจรจาสื่อสารกับคนเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานเยอะ ไม่ได้ลงมือลงแรงเยอะอ่ะ คุณอาจจะต้อง ใช้การเจรจา ใช้วาจา ใช้มัทุรสวาจานะคะ เป็นหลักเลยนะ ใช้เทคนิคการพูดอะไรเงี้ยนะคะ เป็นหลัก คือมันมีสองอย่าง คือถ้าคุณเหนื่อยกายหรือใช้แรงงานแรงกายหรือแรงสมองนะคะ คุณก็อาจจะใช้เรื่องของวาจาน้อยลง แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำเรื่อง เอ่อแรงกายหรือว่าแรงสมองเยอะ คุณอาจจะต้องใช้ วาจาเยอะขึ้นนะคะ พูดจาเยอะขึ้น อาจจะต้องเข้าไปเจรจาสื่อสารต่อรองนะคะ ไปพูดคุย ไปตรวจสอบอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะต้องมีการสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ส่วนบริวารในช่วงสองอาทิตย์นี้ดีไหม ก็ถือว่าดีมากนะคะ บริวารเนี่ยช่วยเหลือคุณได้เยอะมากในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ เขาสามารถทำงาน เอ่อ ประสานงานกับคุณได้ดี ทำงานเข้ากันเป็นทีมดีนะคะ ให้การสนับสนุนคุณดี แล้วก็สามารถทำให้งานสำเร็จออกมาได้ดีด้วยนะคะ หัวหน้างานก็ดีมากนะคะ สองอาทิตย์นี้หัวหน้างานเนี่ย เหมือนจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ เหมือนจะมีความสำเร็จใหม่ๆ มี เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ พอคุณสำเร็จเรื่องนี้ เขาก็จะมีเรื่องอีกเรื่องนึงมา เออ คุณช่วยทำอันนี้หน่อยสิ ผมเห็นว่าคุณมีความสามารถ หนู ฉันเห็นว่าคุณมีความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเขาเหมือนว่าเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่า เออ คุณสามารถไปทำตรงนี้ได้ เขาก็จะอาจจะมีการแบบ ให้งานคุณเพิ่มนะคะ ให้งานเพิ่มในที่นี้เนี่ย มันเป็น มันเป็นเชิงบวกนะ ไม่ใช่ว่าให้งานเพิ่มเพื่อโหลดงานคุณไม่ใช่นะคะ เป็นลักษณะเหมือนว่า เอ่อ คุณมีความสามารถอะ เขาอยากที่จะ ดันความสามารถของคุณทั้งหมดออกมา เพื่อให้คุณก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำหรือก้าวขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงกว่าตรงนี้ ลักษณะนั้นนะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนกัน ให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือ ให้การผลักดันคุณค่อนข้างเยอะ สองอาทิตย์นี้นะ ลูกค้าเองก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเองเขาก็มองว่าคุณเป็นคนมีศักยภาพ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบและทำงานได้ดี เพราะฉะนั้นลูกค้าเองก็จะสนับสนุนคุณเหมือนกันนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดว่า เอ่อช่วงนี้จังหวะนี้ สองอาทิตย์นี้คุณอยากจะไปเพิ่มยอดขาย อยากจะไปเจรจาต่อรองสื่อสารกับลูกค้า ไปเลยค่ะ สองอาทิตย์นี้ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะของคุณนะชาวกันนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณเข้าหาลูกค้า สิ่งที่ เอ่อปัญหานะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงสองอาทิตย์นี้ที่ต้องระมัดระวังนะ ก็คืออาจจะมีเรื่องของ เเรื่องของ ภาษาหรือเปล่าบางคนชาวกันมีปัญหาหรือว่ามีความกลุ้มใจกับการ <coughs> กับการติดต่อสื่อสารที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศหรือเปล่า นะคะอาจจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ อาจจะเป็นภาษาเยอรมันเป็นฝรั่งเศสได้เป็นจีนเป็นญี่ปุ่นเป็นอะไรก็ได้นะคะเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาของเราอ่ะเป็นลักษณะที่คุณอาจจะมีความกังวลกับการที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างชาตินะคะ เอ่อไพ่บอกว่าให้คุณสู้ค่ะให้คุณลุย คุณทำได้นะคะให้คุณมีความมั่นใจในตัวเอง ให้คุณพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะสู้คุณสามารถผ่านไปได้นะคะถึงแม้มันจะอาจอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า เออได้อย่างใจคุณนะแต่คนรอบข้างเขาก็มองว่าเอ้ยคุณทำได้คุณสามารถผ่านได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะจะเป็นลักษณะที่ เอ่อโดยรวมๆแล้วอ่ะมันออกมาดีนะคะมันอาจจะไม่ได้โอ้โหพูดแบบ perfect เป็นแบบภาษาที่สองเป็น mother tongue ของเราเลยเนี่ยแต่ว่า มันก็คือสามารถสื่อสารแล้วก็ทำงานได้ให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็บรรลุผลสำเร็จได้นะคะไม่ไม่ไม่ต้องเครียดค่ะไม่ต้องกังวลอะไรนะคุณทำได้นะคะแค่เพียงว่าคุณมั่นใจแล้วคุณสู้นะคะคุณสามารถทำได้เลยนะชาวกันนะคะก็ดีนะคะในเรื่องงานไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ส่วนในเรื่องของ ความรักนะคะความรักเนี่ย ช่วงสองอาทิตย์นี้นะจะเป็นช่วงจังหวะที่ คุณสองคนน่ะถ้าเป็นคนที่มีคู่ก่อนนะคะคนมีคู่เนี่ยคุณสองคนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกกันเท่าไหร่นะคะสองสองอาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะที่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างอยู่ในตำแหน่งที่ต้องมีความรับผิดชอบแล้วงานที่เข้ามาในช่วงสองอาทิตย์นี้ของทั้งสองคนทั้งคู่คุณด้วยจะเป็นงานที่ไม่ได้เป็นงานที่สบายอะค่ะไม่ได้เป็นงานชิลๆเนาะไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า take it easy นะคะทุกอย่างมันจะต้องลงมือทุกอย่างต้องใช้ความสามารถทุกอย่างจะต้องแบบใช้สติปัญญาลงไปทำนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงเพราะฉะนั้นคุณสองคนจะจะยุ่งอยู่กับเรื่องของงานเรื่องของความที่จะต้องรับผิดชอบ ในเรื่องของงานเป็นหลักเนี่ยนะคะมันก็เลยเหมือนกับ ทำให้ขาดความโรแมนติกหรือความอ่อนโยนนะคะแต่ถามว่ามีปัญหาอะไรกันไหมไม่มีนะคะไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ว่าช่วงนี้สองอาทิตย์นี้จะเป็นจังหวะที่ไม่ได้ สวีทกันเท่าไหร่นะคะไม่ได้หวานใส่กันเท่าไหร่นักนะคะก็จะเป็นแนวที่ ต่างคนต่างยุ่งต่างคนต่างทำงานแต่ก็ยังรักกันดีนะคะส่วนชาวโสดนะคะ ชาวโสดเนี่ย เอ่อ คุณก็จะเป็นช่วงที่เหมือนกับคุณรับผิดชอบงานเยอะ คุณอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ เอ่อ จะบอกว่า มั่นคงก็ได้นะคะ เป็นงานที่มั่นคง แต่เป็นงานที่ไม่ได้ง่ายนะ เอ่อ งานง่ายเนี่ยมันจะเป็นงานลักษณะที่ว่า โอเค แปดโมงครึ่งถึงออฟฟิศ ไม่ต้องทำอะไร เดินไปชิลๆทักทายคนนั้นคนนี้ไปนั่งที่โต๊ะเช็คเมลนิดหน่อย อ๋อไม่มีอะไรด่วน โอเค เดินไปชงกาแฟ ชงกาแฟแล้วก็เมาส์มอยโต๊ะโน้นโต๊ะนี้ เอาเดินกลับมาดูเมลต่อ ดูเมล เอาไม่มีอะไรสำคัญเร่งด่วน โอเค ไม่เป็นไรก็ทำนู่นนี่ไป เช็คนู่น search เว็บไซต์อะไรก็ว่าไปนะคะ เที่ยงเอากินข้าว กินข้าวเสร็จโอเค กลับมาเช็คเมลต่อ มาดูงานมีอะไรใหม่ไหม มีอะไรเร่งด่วนไหม เอาไม่มีก็ชิลนั่งชงกาแฟต่อ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รอจนห้าโมงครึ่งก็กลับบ้าน อันนี้จะเป็นเรียกว่างานสบายนะ งานที่มันไม่มีอะไรมาก ไม่ได้ซีเรียส ไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะคะ คือมันชิลอะ ไปถึงเรารู้อยู่แล้วเราต้องทำอะไรงานสบายๆนะคะ ถึงเวลาก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านเงี้ย นะคะ ส่วนงานของคุณจริงๆอ่ะ จะเป็นงานที่ต้องใช้สติปัญญา ต้องวางแผน ต้องใช้กลยุทธ์ ต้องอาจจะต้องมีการประชุม อาจจะต้องมีการ พูดคุยสื่อสารนะคะ มีการซักตอบอะไรอย่างเงี้ย ซักถามตอบกันไปมานะคะ มีการประเมิน มีการทำ report มีการอะไรวุ่นวายเยอะแยะไปหมด คือมันจะเป็นลักษณะงานที่ ไม่ได้ชิลแบบชาวบ้านเขาเนี่ย เวลาแทบจะไปชงกาแฟก็แทบจะไม่มีลักษณะนี้นะคะ จะเป็นลักษณะงานที่ค่อนข้างยุ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย พอคุณจะมาคิดเรื่องของมีแฟนหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องรองลงมา คือเป็นจังหวะที่เหมือน คุณขอลุยงานก่อน ขอแบบทำให้มันดีก่อนเนี่ยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพอคุณยุ่งกับงานมากๆนะชาวโสดมันก็เลยทำให้คุณไม่รู้สึกเหงา ไม่รู้สึกว่าคุณต้องการเพื่อนหรือต้องการคนรักหรือต้องการแฟนอะไรเงี้ยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณสนุกกับงาน คุณทำงานแล้วคุณก็หมดแรงแล้ว ถึงเวลากลับบ้านคุณก็หมดแรง ถึงบ้านก็กินข้าวเสร็จก็อาบน้ำนอนเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยไม่มีเวลาจะคิดเนาะ ก็โสดไปก่อนนะ ส่วน เรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยก็จะเป็นการเงินทรงๆนะคะ เป็นงานที่ได้มาจากการทำงานล้วนๆเลยของชาวกันนะคะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้ ไม่มีเรื่องของโชคลาภเสี่ยงดวงนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังนะ ถ้ามีใครมา เอ่อเบียดเบียนหยิบยืมเงินคุณนะคะ โดยเฉพาะคนที่ เอ่อไม่ได้อยู่ใน ในที่ที่เราใกล้ชิดหรือว่าติดต่อได้สะดวกนะคะ ก็เลี่ยงได้ให้ปฏิเสธเลยนะคะ ให้ปฏิเสธได้ปฏิเสธไปก่อน ยิ่งถ้าเป็นลักษณะที่ว่า เอ่อผ่าน Facebook มาเป็นเพื่อนเก่าโอ้ยไม่เคยคุยกันนานมากไม่ได้เจอกันแล้วแล้วก็ เข้าเฟซมาเมสเสจมาหาบอกว่าเออเนี่ยสวัสดีนะฉันเพิ่งเห็นเฟซเธออะไรเงี้ยคุยไปคุยมาเสร็จสักพักยืมสตางค์อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยต้องให้รีบเลี่ยงเลยหรือว่าอาจจะผ่านไลน์มาอย่างเงี้ยผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆทั้งหลายเข้ามานะคะเลี่ยงได้ให้เลี่ยงเลยนะคะพวกนี้จะไม่ได้คืนนะ ส่วน ความรักการเงินแล้วใช่ไหมคะเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ย ให้ระมัดระวังช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะโอกาสที่จะมีการปวดหัวนะคะปวดหัวกำเริบของไมเกรนก็ดีนะคะหรือว่าปวดหัวจากการเป็นไข้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะปวดกระบอกตาอย่างเงี้ยค่ะใช้สายตาเยอะแล้วก็ ใช้คอมพิวเตอร์เยอะเล่นโทรศัพท์เยอะหรืออาจจะต้องเช็คเมลเช็คอะไรเยอะเงี้ยนะคะใช้สายตากับเรื่องของ จอสีฟ้าเยอะมันก็จะทำให้ปวดกระบอกตาและบางทีก็ลามไปถึงปวดหัวได้นะคะระมัดระวังตรงนี้แล้วก็ระวังเรื่องของ เอ่อเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวเนื่องมาจากหัวเข่าลงไปจนถึงเท้านะคะอาจจะมีการหกล้มอาจจะมีการลื่นนะคะยิ่งฝนตกนะช่วงนี้ฝนตกถนนมันมีขี้ตะไคร่หรือมีอะไรเงี้ยจะเดินเหินอะไรก็ระมัดระวังนะคะหรือบางทีเราอาจจะไปเหยียบดินที่มันเอ่อ เขาเรียกอะไรดินเหนียวใช่ไหมคะพอมันโดนน้ำแบบ ในระดับที่มันกำลังลื่นน่ะมันโอกาสที่เราจะไปเหยียบและถลายเนี่ยมันก็มีสูงนะคะระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วย ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรไม่มีนะคะแต่จะมีเรื่องเหนื่อยเรื่องงานนะคะอาจจะพักผ่อนไม่พอแล้วก็ทำให้ปวดหัวเป็นไข้ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวกันย์โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีค่ะไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะคะก็ถ้าชอบนะคะชาวกันย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะเพราะว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆมาให้แบบนี้ทุกๆราศีทุกๆสองอาทิตย์นะคะขอให้ชาวกันทุกท่านนะคะที่ชมมาถึงท้ายคลิปมีความสุขมีความเจริญนะคะเอ่อมีชื่อเสียงเงินทองเนาะมีลาภยศนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ